สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ ระยะนี้ก็ นานๆครั้งนะครับมีโอกาสได้เจอกัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายปีแล้วนะครับปลายปีแล้วช่วงเดือนธันวาคมแล้ว ระยะนี้ก็เป็นช่วงสะสมอาหารของอินทผลัม ตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งก้านใบนะครับตัดหนาม เตรียมต้นเอาไว้สำหรับที่จะ ผสมเกสรอินทผลัม ในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะครับ บางส่วนก็อาจจะมีการผสมเกสรไปแล้วนะครับสำหรับอินทผลัมที่ ออกนอกฤดูแต่สำหรับสายพันธุ์ที่ออกตามฤดูก็รออีกสักหน่อย เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นจั่นของอินทผลัมแล้ว วันนี้เราไปดูงานในวันนี้กันครับก่อนที่เราจะ เริ่มงาน เราไปสำรวจดู ก้านใบอินทผลัมที่เราจะต้อง ตัดทิ้งกันครับว่าจะ มีลักษณะก้านแบบไหนนะครับที่เราตัดทิ้ง ไปดูกันครับ บรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อากาศแบบนี้ เป็นมา2 วันแล้วครับ ฝนก็ตกปรอยๆหน่อยๆนะครับแล้วก็หยุดไป ผมจะพามาสำรวจดู ก้านใบอินทผลัมนะครับที่เราจะต้องตัดทิ้ง เตรียมต้นเอาไว้นะครับสำหรับช่วงก่อนที่เกสรจะออกนะครับก่อนที่เกสรจะบาน ต้นนี้เป็น เบลมนะครับเบลม216ปลูกได้2 ปีแล้ว คาดว่าปีนี้น่าจะ ได้เห็นจันทร์นะครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงแล้ว สำหรับก้านใบที่ทางสวนเกษตรสั่งได้เนี่ยจะตัดทิ้งเนี่ยนะครับ จะต้องใบเป็นสีเหลืองแบบนี้จะตัดทิ้งแล้วนะครับจะเริ่มตัดออกแล้ว ถ้า ใบเขียวอยู่ก็ปล่อยเอาไว้ก่อน อย่างต้นใหญ่ก็เหมือนกันนะครับต้นใหญ่เนี่ยก็จะมี ก้านใบเริ่มแห้งแล้วครับ เนี่ย ก็จะเริ่มตัดออกก้านใบที่เหลืองแบบนี้ก็คือก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับสำหรับต้นไม้ จะไม่ได้ใช้สังเคราะห์แสงแล้ว ก็มีแต่จะแห้งเหี่ยวเฉาไป ก็จะตัดทิ้งนะครับแต่ว่าการตัดก้านใบของ อินทผลัมเนี่ยเมื่อต้นสูงขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะ ไม่สามารถที่จะตัดชิดกับลำต้นได้แล้ว เพราะว่าการตัดชิดลำต้นเนี่ยนะครับ จะทำให้เวลาที่เรา ปีนต้นอินทผลัมเนี่ยมันจะหาที่ยึดยากนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดก้านใบเมื่อต้นสูงขึ้นเนี่ยทางสวนก็จะ ปล่อยก้านไว้ยาวหน่อยนะครับ ปล่อยก้านไว้ยาวหน่อยเพื่อที่จะใช้พยุง ตัวเรานะครับ เวลาที่เรา ปีนขึ้นไปผสมเกสรนะครับ ถ้าสวนไหนที่เป็น สวนใหญ่หรือมีพื้นที่เขาก็จะใช้กระเช้าหรือว่า ใช้นั่งร้านก็ได้นะครับ ในการที่จะปีนอย่างสวนผมเนี่ยสวนเล็กๆส่วนมากก็ยังพึ่งบันไดอยู่นะครับ ใช้บันไดปีนขึ้นไป เพื่อที่จะ ตัดหนามหรือว่าจะเป็น ผสมเกสรนะครับ จนกระทั่ง นู่นเลยครับยาวไปจนถึง เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ทางสวนก็ยังใช้บันไดอยู่ ก็อาจจะทุลักทุเลแต่ว่า มันมีปริมาณไม่เยอะเราก็สามารถทำได้แต่ปีนี้ก็อาจจะ ลองหานั่งร้านนะครับคิดว่าจะลองหานั่งร้านไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่า ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตาม ความเหมาะสมของงานแล้วครับ สำหรับชาวสวนอินทผลัม แล้วแต่ สวนไหนสะดวกก็ ปรับเปลี่ยนไปให้เหมาะสมนะครับ นี่นะครับงานวันนี้ ตัดก้านใบอินทผลัม เนี่ย พวกนี้ก็คือ เป็นก้านใบเก่าของชุดของฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนี่ยังไม่ได้ตัด ปีนี้ก็จะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะเริ่มแต่งเริ่มตัดแล้วนะครับ มีก้านจันทน์เหลือนะครับ เป็นก้านใบเก่า จากฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ตัดออก ที่ทางสวนก็ได้ทำการ โค่นออกไป2ต้นนะครับ เป็นต้นเพาะเมล็ด KL1 นะครับ เอาออกไป2ต้น พวกนี้จะเป็นต้นเพาะเมล็ดแล้วก็ทานผลสุกจะส่วนใหญ่ ถ้าทาน ผลสดเนี่ยก็จะติดฝาดก็เลย ต้องโค่นออก เพราะว่าต้นสูงเนี่ยการเก็บผลสุกก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องโค่นออกแล้วก็จะหามาลงใหม่2ต้นนะครับก็คงจะปลูกได้แค่ต้นเดียวบริเวณนี้นะ ถือว่าเป็น ชุดแรกของปีนะครับที่ตัดออกเนี่ยนะครับ จะเหลืออยู่ต้นหนึ่งที่เป็นเพาะเมล็ดต้นนี้ เป็น KL1 นะครับ ต้นนี้ไม่สูงมาก ปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าต้นนี้ไม่ค่อยสูงมาก เก็บผลสุกครับ ผลสุกก็ อร่อยหวาน ลูกค้าถามตลอดนะครับ เพราะว่าทานง่ายนะครับ โดยเฉพาะคนผู้สูงอายุนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุ จะชอบนะครับผลสุก ทานง่าย สำหรับ สวนเกษตรสั่งได้ก็จะใช้ บันไดแล้วก็มีดนะครับ ช่วง
ไปลุยงานกันเลยครับ
ก้านใบที่ ตัดทิ้งก็คือ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ก้านเริ่มเหลืองแล้ว คือ ต้นไม้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการสังเคราะห์แสงแล้วนะครับ ก็จะเหลือไว้ สำหรับ เวลาที่เรา ปีนขึ้นไปผสมเกสรนะครับ ไว้เวลาเราปีนเนี่ยมันจะมี กิ่งมีที่ให้เรายึดนะครับ แล้วเราค่อยแต่งใหม่อีกทีตอนที่เริ่มโน้มจั่นแล้วก็แต่งให้ดูสวยกว่านี้นะครับอันนี้เราเหลือไว้ก่อน พอเวลาที่เราผสมเกสรเสร็จนะครับ เราโน้มจั่นเนี่ย ก้านพวกนี้ก็จะตัดออกอีกนะครับ ตัดออกให้มันดูสวยงามกว่านี้นะครับ อันนี้คือเหลือไว้ เวลาที่เราปีนนั่นเองจะได้มีที่ให้เรายึดนะครับ เดี๋ยวไว้ประมาณนี้ก่อน การที่เราเตรียมต้นอินทผลัมไว้ก่อนเนิ่นๆเนี่ยก็จะเป็นผลดีสำหรับการทำงานนะครับ ง่ายในการทำงานพอถึงเวลามาแล้วก็เห็นจั่นแล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปเช็คดูจั่นหรือว่าไปผสมเกสรอะไรต่างๆเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับเป็นช่วงที่เราจะต้องเตรียมต้นคลิปหน้าจะมีสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ